อาจารย์คะ นี่เปียกอาจารย์ยักษ์ นั่นแหละปลวกกี่มานั่นโอ้ อยากไหว้ปลวกนะแต่แม้มึงไหว้รูบึงไม่ดีว่า อาจารย์ได้ยินไหมแสงตะวันมาหาค่ะ บืดีกึด ยายตอกหมอกกึด จุดติดไม่ใจนะกะเลยปาจอน้อยกี่กะละดึบปัญญานันใต้กุยยุยตอกวอกมาเจยเคอละดิตุ้ยตุ้ยกิจจัตตาละดิเต้าอันจาลาดิเต้าจัตตาตูตูกิจปาลาดิเต้าเต้าจาลาเฮลาลาปูลุตูลาบาลิเต้าเต้าจาดีเดียวเอาไอ้บ้ามึง ไอ้บัดศพอาจารย์พ่อกูนะไว้ เปียกบิดมันเครื่องทั้งกันเลย แม้นกูถ้ารู้นี่กูมานี่นานแล้วเว้ย อลือตีแน่ปอปอจีกะลันจอยตีวะ อันยันแตรนี่กึจึงกึจึงต่อยวิวะนำอลิกันเจนิตนันม้อยวูลุเตจีนั้นปลดต้อยเคยไอ้ไรเรานี่ภาษายักษ์มึงไม่รู้เรื่องหรอก แกถามว่ามาไหม วูจือเต็นนี้มันหลอดเตย วูจือเต็นนี้มันหลอดเตยแจตู้หมอวูเลยนี่ วูมันดีตะกี้ตะกี้ต้นตายค่ะ เพื่อนฉันบอกว่าพ่อแพ้มนุษย์มาแกเสียใจเปิดตีตรอยมือมาลามไปจู้ แต่ไหนแต่ไรมายักษ์เราไม่เคยแพ้กับมนุษย์ปืดปืดจริงใต้มวยวโลจี้ตาย ไม่น่าจะเชื่อว่าเป็นไปได้อ่านตรอยเมียนปื้ยกลานต่อ แจงดอตังมินใครแจงไอ้ไรฮะ ไอ้ไรพระบาทได้ยักษ์ จีเตรนเนียนวายวโลจีกไหลโวกรีจินแทนวานวโลบุชูตีนี่นี่วโลชื่อไตรแมนวายโลกีตายวัดชื่อตรีนแมนวายเจยเตนฮัลโลจีคาโลไอ้บ้านี่อะไรอะมึงฮะ ไอ้ไรเบียกไม่รู้กูก็จับอีตรงอยู่นี่เอาแหละ แม่ ไอ้รู้ตายายไรไม่รู้นี่ ควังไม่รู้กูก็ขึ้นเรื่อยเหมือนแหละ เปลือจังตายมาเลยจีเปลือนี้นะวุ ไอ้ไรล่ะกูกำอดไม่ติดนี่จะถามว่ามนุษย์หรือเปล่าข้างหลังอ่ะ เปลือนั่นแปลว่ามนุษย์ เปลือจีปจดต้อย โอ้เบลอจอยต่อค่ะไอ้ไรถามว่ามาไงบอกพ่อจับมา บุตรชื่อตุ้ย เปลือปูนแก้วอ๋อตามมาป้อมเจอเปลือค่ะ เปลือปูนแก้วไอ้จันตรีหน่อยวุกวูวุกวูอันจัดกูหน้าเหมือนมากกูแปลออกเลยตรงนี้ กูวูเลย แล้วแกพูดภาษามนุษย์ได้ไหมครับไม่รู้ฉันก็ไม่เคยมาตามแรกที่ประเจียงตรอยมานั้นได้ลูกเออปัดนั้นถ้าเราได้กินกันบ่ดิพูดภาษามนุษย์นะครับพวกผมได้กว้างกัน ตะกี้ อ๋อ และ และถึงพอมึงตะกี้ อยู่ไหนลูกอยู่ในตำหนัก ไม่กล้าออกไปไหนมนุษย์มันสักหน้าเขียนด่ามาเลยโอ้ อาซักกลีตุยหน้าลูกค่ะมันพลื้อเราก็กักก็กัก ไอไอตัวไอตัวกลางมันตะกตีจื้อไรหน่อย บึกกี้เปียกอ๋อ บึกกี้เปียกกันหรอกตะกี้พลื้อแล้วอะเปียกกันเอากระด้นโค้งรถไม่เลี้ยวก็มันลงคู่เลย แค่พลอกมาเราก็พลอกไป ชื่อเปียกค่ะ อาจารย์ร้องไห้ทำไมอ่ะ เป็นบุญแล้วลูก กูอยู่เมืองยักษ์แก่แปดสิบปีตึงปีลูก วันนี้จะโชคดีลูกทำไมอ่ะ กูไม่เคยเห็นตัวมันเลยลูกอะเปียก เห็นแต่กี้มันเยอะ บุญลูกอะวันนี้เห็นตัวเปียกแล้วลูก นั่นแต่กี้มันเข้าตะกี้ตัวป้ามมาลูกก็ได้เด็ด มึงแหละแต่กูตัวไม่ไปกับกูแจกขี้ไปทั่วเลย หนูจะมาขอของวิเศษค่ะ จะไปล้างแค้นให้พ่อ ไอ้มนุษย์ชื่อสันติธรรมมันมียาสีขวัญวาวเป็นอาวุธอ๋อตึกกิ๊กอ๋อ มันปั่นเปลือนจะได้ก๊อกก๊อกก๊อกกัน ฮะอาจารย์นั้นว่าปลื้อแต่ละแรงเนี่ยได้บัตรก๊อกก๊อกก๊อกอ๋อตึกกิ๊ก แต่แต่แต่แรกดีนี่ลูกกู มนุษย์จัดเสียจันนะนี่อ๋อโตมาแล้วเหมือนกัน โตมาแล้วเหมือนกัน มึงเชื่อแต่เข้าไปเมืองมนุษย์นั้นเสียตัวเบ้เชื่อกูแต่ สุดยอดมึงแลรถญี่ปุ่นทำมาทำใจไม่พื้นลำบิดโอ้เป็ดนี่ แต่ว่าคุมมันกันแล้วหลังที่รถไม่ไปคนบิดไปก่อน เปลือมึงกะลมก็จบนี่ กูรู้กูเมืองมนุษย์มันซื้อรถมาคันหกหมื่นถึงอันนี้ ถึงมันพากูไปกองทุนร่งเคราะห์เบิกปุ๋ยรวนย่าง บิดสามสิบ กิโลต่อชั่วโมงกว่าบิดเลยแต่ลูกออกหมื่นไม่พอคนเท่านั้นป่ะ เพื่อนบิดให้หมดเลยข้าวอดสั่งจานกินหมดจะกินร่องช้อนเลิกที บิดขึ้นแปดสิบ กว่าเท่าได้เลยว่าแปดสิบกว่าลุดครึ่งเลยลูกบิดเลย หมดเท่าได้ร้อยแปด ก็พ่อไม่จับแต่ว่าบือวีแต่นอ ขึ้นดังนอเลยร้อยเจ็ดแล้ว กูอีบอกว่าพ่อพอหาปากน้ำลายไปหาว่าเลือ เพื่อนลุด นี่มึงอย่าคุยดิกูจะคุยกับอาจารย์คุยปลานู่นเราคุยปลานี่อาจารย์มีอาวุธวิเศษที่จะปราบไอ้ยาสีควันวาวไหมตะกี้ได้ลูกยาสีควันวาวพอให้ก้องแปลงไปอะไรนะก็ก้องแปลงโชว์ได้ไปก้องแปลงยาสีควันทุกแปลงทั้งหมดนั่นอาจารย์รีบมอบดิฉันจะรีบไปฆ่ามนุษย์ไอ้พ่อได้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 ลูกรอแป๊บเดียวตึ้งตึ้งคือตึ้งนี่ลูกนี่นี่เป็นซ่อนพรหมตาดาสตวันนายอยากไปนานเลยลูกหนูจะเอาไปพุ่งมนุษย์เลยเออเออมึงพุ่งไอ้ปลาปลาเลี่ยมแตงนะลูกแล้วปลาปานมันดีแทงปลือก้องปานมันไม่แทงโอ้มึงอย่าพูดเรื่องนั้นมันแทงต่างเลี่ยมต่างปานแต่ว่าอาการไม่เหมือนกันเพื่อก้องเลี่ยมแทงกันเจ็บแล้วควักไอ้ร้อยในพึ่งเงี้ยมาแปรบก็ไปเลี่ยมจุบวอกเกี่ยวข้าแปรบวอกอันกองเลี่ยมเออกองปานกองปานแทงไม่เจ็บแต่ว่าเสี้ยวแล้วก็ควักเหมือนกันแหละแต่ถ้าข้องแหลมแทงในพึ่งเกี้ยวคาบเกี้ยวงูแปรบตึงควักทันทีข้องพานแทงกันมันเสี้ยวเสี้ยวแต่ว่าควักแต่สิบเดือนต่อให้แหม่เหมือนนะก็แหม่มึงแล้วพูดเปรตเปรตเปรมึงมึงมึงเร่อนั่นหนูจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะอาจารย์คะอาจารย์ไปเยี่ยมพ่อบ้างนะแล้วอย่าบอกว่าพ่อแพ้มนุษย์บอกพลื้อครูก็แพ้แล้วเหมือนกันหนูลาก่อนค่ะผมที่ลาก่อนเออดีดีดีๆแล้วแหละตะกี้ลูกอะป้าป้าอีแจ้งตากรีตึงวันไม่ลุกนะไอ้นั่นตะกี้อ๋อได้แป๊กอย่าว่างไอ้หนังก๊อกใจเปื่อนก็มั่งเหล่าผมที่ลาก่อนเนี่ยนะโอ้รุ่นนี้ไม่โชคตายบอนี่นะผมลาก่อนชาติไม่มีรู้จักอีกก็ก้องดีก้องเลยอาจารย์ครับตะกี้หรือหรอกผมป้าลูกอยากไปฆ่ามนุษย์นี่ผมก็ปิดแต่ว่าผมแทนคุณอย่างนี้แต่ว่าอยากไม่ฆ่าผมให้มันได้ล้างแค้นอันนี้ผมไปตัวเปล่าอาจารย์พอมีกล้องไรเดียวแต่เป็นกล้องดีป้องกันตัวเฮ้ยตะกี้เจนตรอยเมียมารับอย่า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 ขึ้นบันนั้นผมเอาไม่โต้อย่างนี้กูว่ามึงจะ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 ลาดที่หรอกแต่ว่าเราจะก็ก็กล้องหลีตึงดีอืมแต่แต่ว่ามึงเอาไปนะลูกนะแต่ว่ามึงมึงไอ้กล้องเตระลึกกูไอ้จังอาธิบัตนะครับได้อาจารย์เด้อได้เออก็กล้องเนียนยิงไม่เข้าหน่อยไอ้จ้ะยิงไม่เข้าเออได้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 ร้องแล้วก็ว่ายิงไม่เข้าเออแต่ว่านักสักนิดเอาไปเอาไปได้ลูกครับขอบคุณอาจารย์เด้อถ้ายิงเข้ามาเยอะได้ว่าพอครับไอ้นูเบลอยัดพอไม่รู้จะข้อข้องดีเล็กเลยมันนักเบลอไอ้ไรว่ายิงไม่เข้าแกแล่ดิแหม่มก่อนไม้ดำเนี่ยยิงไรแล้วกูกัน อ้าว ตั้งห้าสิบบาทแต่ที่ก่อนไม้ดำนี่ ปัญญากว่าป้าเนี่ย ลอกใกล้ก่อนไม้ดำกูเลย แม่งเกลือจิ้มเกลือกูลอกใกล้เปียก น้องเปียกฮะมานี่ ฮะมานี่จ้ะ เพื่อ อ๋อ ไปเมืองมนุษย์ป้าอยากไปฆ่ามนุษย์เราตาก็ทำลายเผ่าพันธุ์ตัวเองแต่เราต้องแทนคุณมันเพราะมันไม่ฆ่าเราให้มันได้ปอบศัตรูมัน มึงไม่เอากล้องดีนี่ไปล่วงได้มาแล้วห้าสิบบาท เอาจากเอามาเปื้อนของเปียก แล้วกล้องกูไปรอยอ่ะ กูตอนให้อาชีพเอากูยังตาวันแล้ว เอาไปรอยมา ใบรอยมันมีแต่ว่าอยู่เมืองมนุษย์นู้เอา กูไม่ใช่ได้พกมาอยู่ในปุกอ่อมสิ้นนู้ ครับพันนี้ถ้าเป็นนั้นว่ากูติดมึงรอยนึงนะ ต่างๆทอนและตั้งที่ชื่อของดีมึงของดีมึงตื้อไว้ก่อนนะกูอย่าเอาเลย นะติดมึงรอยนึงจำไว้นะ ไอ้ของได้ยิงไม่เข้านี่พกไปแต่เพื่อปบไม้อามามทำดามแต่เพื่อได้แค้นยิงเข้าอ๋อมันโรแล้วเลย เปียกก็รับไปเยว่าเว้ยเยว่า